ปัจจุบันทางหลวงหมายเลข สี่ ช่วงอ้อมน้อยสามพราน เกิดปัญหาการจราจรติดขัด โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน เนื่องจากบริเวณสองข้างทางมีชุมชนหนาแน่น มีสถานที่สำคัญหลายแห่ง ทั้งพื้นที่ธุรกิจและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ทำให้เกิดความไม่สะดวกและเกิดความล่าช้าในการเดินทาง อีกทั้งทางหลวงสายนี้ยังมีข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ในการขยายถนน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการสำรวจและออกแบบ ปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงช่วงดังกล่าว รวมถึงโครงข่ายทางหลวงบริเวณใกล้เคียง ให้สามารถเดินทางได้สะดวก รวดเร็ว และมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งในการดำเนินงานดังกล่าว จำเป็นต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วม และแสดงความคิดเห็น อันจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินโครงการ และเพื่อประกอบการพิจารณา สำรวจ และออกแบบโครงการที่เหมาะสมต่อไป ดังนั้น การปรับปรุงบริเวณทางแยกต่างระดับ จะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัด โดยการออกแบบปรับปรุงทางแยก จะมีการสำรวจ และวิเคราะห์ทางด้านวิศวกรรมอย่างละเอียด รวมทั้งจะดำเนินการรับฟังความคิดเห็น เพื่อการมีส่วนร่วมของประชาชน และนำข้อคิดเห็นมาประกอบในการพิจารณาออกแบบโครงการได้อย่างเหมาะสม กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเส้นทางนี้ จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท พี วี เอส เก้าสิบห้า Consultants จำกัด และบริษัท Pre-Development Consultants จำกัด ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบปรับปรุง และแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สี่ ช่วงอ้อมน้อยสามพราน ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ดบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดนครปฐม เพื่อให้ได้แบบรายละเอียดสำหรับการก่อสร้างโครงการ และจะทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นของโครงการ การกำหนดรูปแบบโครงการเบื้องต้น พื้นที่แยกอ้อมน้อย รูปแบบก่อนปรับปรุง แยกอ้อมน้อยมีปริมาณจราจร รถที่รอเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งสี่ และ สามศูนย์เก้าหนึ่ง จำนวนมาก มีจำนวนช่องจราจร และสัญญาณไฟจราจรดังนี้ ช่องจราจร รถรอเลี้ยวขวาจากทางหลวงหมายเลข สี่ เข้าทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งสี่ และทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้าหนึ่ง มีช่องจราจรรอเลี้ยวขวาจำนวนสองช่องจราจร ช่องจราจรรอรับสำหรับรถเลี้ยวขวาบนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้าหนึ่ง และทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งสี่ มีจำนวนสองช่องจราจร การปล่อยสัญญาณไฟจราจรที่ไม่มีความสัมพันธ์กันระหว่างสองทางแยกที่อยู่ใกล้เคียงกัน รูปแบบหลังปรับปรุงทางแยก เพื่อให้แยกอ้อมน้อยมีความติดขัดและรอสัญญาณไฟจราจรลดลง ดำเนินการออกแบบจำนวนช่องจราจรสำหรับรถรอเลี้ยวขวาบนทางหลวงหมายเลขสี่เพิ่มขึ้นทิศทางละหนึ่งช่องจราจร โดยออกแบบผิวจราจรในพื้นที่เกาะกลางระหว่างเสาตอม่อสะพาน ออกแบบช่องจราจรสำหรับรถเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลขสามศูนย์เก้าหนึ่งและทางหลวงหมายเลขสามสี่หนึ่งสี่โดยการลดความกว้างของเกาะกลางบางส่วนให้มีช่องจราจรรอรับรถที่เลี้ยวขวาจากทางหลวงหมายเลขสี่ได้จำนวนสามช่องจราจร กำหนดการปล่อยสัญญาณไฟเปรียบเสมือนทางแยกทั้งสองแห่งเป็นสี่แยกสัญญาณไฟจราจร โดยกำหนดระยะเวลาการปล่อยสัญญาณไฟให้สัมพันธ์กันเป็นสี่เฟส พื้นที่แยกซอยวัดเทียนดัดและแยกซอยวัดโรมันมีระบบการจัดการจราจรด้วยระบบสัญญาณไฟจราจร โดยปัจจุบันมีสภาพการจราจรติดขัดเนื่องด้วยลักษณะรถทางตรงที่มีปริมาณมากประกอบกับปริมาณรถที่ออกจากซอยรูปแบบการแก้ไขปัญหาการจราจรของทางแยกซอยวัดเทียนดัดและแยกซอยโรมันมีสามรูปแบบประกอบด้วย รูปแบบทางแยกที่หนึ่งแยกซอยวัดเทียนดัดเป็นสะพานยาวสี่ช่องจราจร แยกซอยโรมันเป็นสะพานสองช่องจราจรยาวต่อเนื่องจากซอยแยกวัดเทียนดัดฝั่งขาออก เป็นการออกแบบแยกซอยวัดเทียนดัดเป็นการออกแบบสะพานยาว หนึ่งพัน เมตรจำนวนสี่ช่องจราจร ด้านล่างจัดการจราจรด้วยระบบจุดกลับรถใต้สะพานห่างจากทางแยกทั้งสองด้านสามร้อยเมตรเพื่อใช้สำหรับรถเลี้ยวขวาทั้งสี่ทิศทางและรถทางตรงจากระหว่างซอยวัดเทียนดัดกับซอยหมอศรี ส่วนแยกซอยโรมันจะออกแบบสะพานยาวจำนวนสองช่องจราจร ทิศทางขาออกมุ่งหน้าจังหวัดนครปฐมสะพานยาวต่อเนื่องจากแยกซอยวัดเทียนดัดโดยการจัดการจราจรด้านล่างแยกซอยโรมันออกแบบวงเวียนขนาดเล็กใต้สะพานเพื่อรองรับสำหรับรถเลี้ยวขวาที่มาจากจังหวัดนครปฐมเข้าซอยโรมัน สำหรับรถเลี้ยวขวาที่ออกจากซอยโรมันให้เลี้ยวซ้ายและไปกลับรถใต้สะพานระยะทางหนึ่งร้อยเมตร รูปแบบทางแยกที่สอง แยกซอยวัดเทียนดัดเป็นสะพานยาวสี่ช่องจราจรแยกซอยโรมันเป็นสะพานสองช่องจราจรฝั่งขาออก เป็นการออกแบบสะพานข้ามแยกซอยวัดเทียนดัดระยะทางห้าร้อยเมตรจำนวนสี่ช่องจราจรทั้งสองทิศทางด้านล่างจัดการจราจรด้วยรูปแบบวงเวียนและจุดกลับรถใต้สะพานทั้งสองด้าน เพื่อบรรเทาความต้องการของรถที่ต้องการกลับรถไม่ไปร่วมกับปริมาณจราจรในวงเวียนที่รองรับไว้สำหรับรถเลี้ยวขวาทั้งสี่ทิศทางและรถทางตรงระหว่างซอยวัดเทียนดัดและซอยหมอศรี ส่วนแยกซอยโรมันออกแบบสะพานข้ามแยกซอยโรมันจำนวนสองช่องจราจรทิศทางขาออกหรือมุ่งหน้าจังหวัดนครปฐม ด้านล่างจัดการจราจรออกแบบวงเวียนขนาดเล็กใต้สะพานเพื่อรองรับสำหรับรถเลี้ยวขวาที่มาจากจังหวัดนครปฐมเข้าซอยโรมันสำหรับรถเลี้ยวขวาที่ออกมาจากซอยโรมันให้เลี้ยวซ้ายและไปกลับรถใต้สะพานระยะทางหนึ่งร้อยเมตร รูปแบบทางแยกที่สาม แยกซอยวัดเทียนดัดและแยกซอยโรมัน เป็นสะพานยาวข้ามต่อเนื่อง สี่ ช่องจราจร เป็นการออกแบบสะพานขนาด สี่ ช่องจราจร ข้ามแยกซอยวัดเทียนดัดและแยกซอยโรมัน ยาวต่อเนื่อง ระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย เมตร โดยจะไม่มีไหลทางด้านนอก ด้านล่างแยกซอยวัดเทียนดัด จัดการจราจรด้วยรูปแบบวงเวียน และมีจุดกลับรถทั้งสองด้าน ส่วนด้านล่างแยกซอยโรมัน จะจัดการจราจรด้วยรูปแบบวงเวียนขนาดเล็ก สำหรับรถเลี้ยวขวาทิศทางที่มาจากจังหวัดนครปฐมเข้าซอยโรมัน และรถเลี้ยวขวาออกจากซอยโรมัน ให้เลี้ยวซ้ายไปใช้จุดกลับรถรูปแบบวงเวียน ซึ่งห่างจากทางแยก หนึ่งร้อย เมตร โดยการคัดเลือกรูปแบบทางแยกที่เหมาะสม ได้ใช้เกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือก สาม ด้าน ดังนี้ ด้านวิศวกรรมและจราจร ห้าสิบ คะแนน ประกอบด้วยความล่าช้าในการเดินทาง ความเร็วเฉลี่ยแต่ละรูปแบบทางแยก ความยากง่ายในการก่อสร้าง และความเข้าใจต่อรูปแบบการใช้งานของผู้ขับขี่ ด้านเศรษฐกิจและการลงทุน ยี่สิบห้า คะแนน ประกอบด้วยค่าการก่อสร้าง และค่าบำรุงรักษา ด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม ยี่สิบห้า คะแนน ประกอบด้วยด้านทรัพยากรดิน อากาศ และบรรยากาศ เสียง และความสั่นสะเทือน เศรษฐกิจ และสังคม และสุนทรียภาพ จากผลการคัดเลือกพบว่า รูปแบบทางแยกซอยวัดเทียนดัดและแยกซอยโรมันที่เหมาะสม คือรูปแบบที่สอง เนื่องจากประหยัดค่าก่อสร้างโครงสร้างสะพาน เป็นการออกแบบสะพานข้ามแยกสองแห่ง และใช้พื้นที่ก่อสร้างเฉพาะทางแยกแต่ละแห่งเท่านั้น รูปแบบของทางแยกผู้ขับขี่เข้าใจง่าย และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่สูงมากนัก กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบ และแสดงความคิดเห็นต่อการพัฒนาเส้นทางโครงการ จึงได้จัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง การประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ผ่านมาประกอบด้วย งานเตรียมความพร้อมชุมชน วันที่ สี่ และวันที่ เก้า มีนาคม และวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประชุมปฐมนิเทศโครงการ วันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปผลการประชุมเสนอแนวคิด และเกณฑ์การคัดเลือกแนวทางแก้ไขปัญหาจราจร วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุมที่ได้ มาพิจารณาประกอบการศึกษา เพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชนให้มากที่สุด กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจร บนทางหลวงหมายเลข สี่ ช่วงอ้อมน้อยสามพรานนี้ ให้เชื่อมโยงโครงข่ายทางหลวงให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางของผู้ใช้เส้นทางทุกกลุ่ม ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ